ปล่อยเต่าอย่างไรถึงได้บุญ ก่อนอื่น ต้องรู้ก่อนว่า เต่าที่จะปล่อยเป็นเต่าบกหรือเต่าน้ำค่ะ เต่าบก ลักษณะเท้าจะคล้ายเท้าช้าง ขายาว กระดองรูปร่างนูนขึ้นมากกว่า ห้ามปล่อยลงน้ำลึกเด็ดขาดตายนะคะ เต่าน้ำ ลักษณะเท้าจะแบน ขาสั้น เอาไว้ว่ายน้ำ แต่อยู่ในน้ำได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง ต้องหาที่เกาะ ฉะนั้นควรปล่อยเต่าที่มีตลิ่ง เพื่อให้เต่าขึ้นพักผึ่งแดดได้ น้ำไม่ไหลเชี่ยว น้ำตื้นๆ ไม่ลึกนะคะ ให้อยู่กับธรรมชาติ มีอาหาร มีผัก เต่าจะได้หากินได้จะดีมากๆ อานิสงส์ทำให้อายุยืนยาว ชีวิตมีอิสระค่ะ สาธุ